อันนี้ผมว่าไม่จริงนะครับ เราเป็นแหล่งที่ส่งเสริมศิลปะมวยไทยมากกว่านะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะส่งเสริม
ถ่ายทอดสดๆจากสนามมวยลุมพินียกที่ 4 แล้วสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่เผายุทธฝ่ายน้ำเงินยกที่ 4 เริ่มมาสักนิดหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการถ่ายทอดสดจากสนาม นำพลเดินเข้าหาสามารถสวิงขวานำพลเตะขา นำพลเดินเข้าหานะครับยกที่ 4 สามารถโยนเข่าขวาลำตัวแล้วผลักออกไป นำพลเดินเข้าหายับซ้ายเตะขวาพยายามหลบซ้ายหลบขวานำพลถีบขวาที่หน้าอก สามารถเคลียร์ขาเบาๆสามารถเตะขวาก้านคอเลยทีเดียวแล้วถีบยันไว้นำพลหงายท้องลงไปอีกแล้วยกที่ 5 ยกสุดท้ายแล้วสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกีเผายุทธฝ่ายน้ำเงินสามารถโชว์ลูกไหลกันเตะซ้ายเตะขวาก้านคอวันนี้รางวัลพิเศษจากบริษัทอันเตซินจำกัดยังมีเช่นเดิมนะครับ จระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาท และยิ่งไปกว่านั้น MCC ศูนย์กลางรถยนต์มหานครถนนสุโขทัย มอบรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะรับ 5,000 บาทใครก็ได้นะครับชนะน็อกเอา 5,000 บาทนำพลเตะขวาสามารถเตะซ้ายนำพลเตะขวาลำตัว นำพลถีบขวา ยกที่ 5 ยกสุดท้ายแล้ว สามารถเตะขวา นำพลแยบซ้ายแล้วเตะขวาติดที่เข่าถีบขวาลำตัวสามารถเตะขวา เป็นการโชว์ศิลปะมวยไทยของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับทัดมาลาอีกแล้ว นำพลแยบขวาแล้วต่อยซ้ายก็ที่หน้าสามารถแยบซ้าย สามารถเตะก้านคอนะครับ นำพลแกจะเตะอาจทำลูกหลอกนะครับนำพลต่อยซ้ายต่อยขวาแต่แยบซ้ายก็ที่หน้า ถูกสามารถโยนเข่าซ้ายที่ลำตัว นำพลกอดเอวไว้ ตีเข่าขวาไม่ถนัดนะครับก่อนกันระยะประชันชิดกันเกินไปเป็นยกที่ 5 แล้ว วันนี้บรรยากาศภายในสนามมวยเวทีลุมพินีแน่นขนาดทำลายประวัติการอีกครั้งหนึ่งนะครับศึกวันทรงชัยนัดมาเกิดสนามถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี ต่างคนต่างประกบเข่าในกันกลางเวทีสามารถตีเข่าขวา ต่างคนต่างแย่งกันสอดในอยู่นะครับนำพลตีเข่าขวาไปกลองเชิดแล้ว ผู้ต่อไปจะเป็นการถ่ายทอดสดแรมโบ้นะครับกับหลังสวนพันยุทธภูมิติดตามชมนะ วันนี้ภายในสนามมวยลุมพินีนะครับ แน่นทั้ง 4 ด้านเลยทีเดียว สามารถถีบขวากันไว้ สามารถฟันศอกกลับนะครับ อาจจะโดนกาดนะครับไม่ถนัดนัก หมดยกที่ 5 ยกสุดท้าย
Yellow corner
สู้นะครับท่านผู้ชมครับ นรินทร์พงแก้วและชูมือให้ฝ่ายแดงนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน